วีนะครับ วันนี้เราก็จะมา อัดคลิป Blox Fruits บ้างนะ ก็คือเผื่อบางคนไม่รู้นะว่าผมเล่น Roblox ด้วย ก็คือผมเนี่ย เอ่อคือผมก็อยากกลับไป cast เกมนั้นนะแต่ ดูเหมือนคลิปมันจะพังง่ายไปนะครับ หมาย หมายถึงคลิปมันคลิปมันก็พังง่ายเหมือน เกมทุกเกมมันก็คลิปพังง่ายเหมือนนะครับ แต่ Roblox มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดละ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เผลอเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน ถ้างั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ไอ้โง่ ส่วนนี้ผมก็จะมา ทำการตามล่า เดี๋ยวคิดก่อนตามล่าอะไร คลิปนี้ผมก็จะมาตามล่าสิ่งของที่มีชื่อว่า ดาบนะครับ คือเวลผมก็น้อยนะ หนึ่งพันห้า ถ้าทุกคนถามว่าผมใช้ผลอะไรผมก็จะใช้ตำรามังกรนะครับ ตำรามังกร ชิดขี้ปัก เอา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  เอาเอาเอาผลมังกร ตีลูกพ่อ เออคือถ้าเกิดมันเป็นอะไรก็ขอโทษ ท่านผู้ชมด้วยนะครับมา วันนี้เราก็จะทำการฟาร์มเวล ให้ถึง คิดก่อนนะ ทำการฟาร์มเวลให้ถึง หนึ่งพันหกร้อยนะครับซึ่งเราก็จะทำคลิปนี้ไปนะ นะครับทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยดีกว่า let's go มาตอนนี้เราก็มาถึงเกาะแล้วนะครับเมื่อกี้ผมก็ไปเช็คมาแล้วว่า ไม่มีบอส โอเคนะครับเราก็จะมาทำ quest ที่สองนะ ก็ให้สู้กับพวก elite ได้เงินหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ไอหนึ่งพันเอ๊ะหนึ่งหมื่นห้านะครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี ก็เยอะอยู่นะ อันนี้พีออกไป โอเคนะครับขอข้ามไปตอนที่ว่าทำ quest นี้เสร็จเลยเพื่อจะดูว่าได้เวลเท่าไหร่ โอเคนะครับตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวนะ ตัวท้ายตรงนู้นเลย มาดูกันตัวนี้จะได้เวลเท่าไหร่ สามสองหนึ่ง หาย เวลก็กลับอัพมาหนึ่งเวลนะครับ ก็ ถือว่าได้อยู่มั้ง ส่วนเงินเนี่ยก็เพิ่มมานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป
ความสำเร็จสำหรับ
ทำการดูบอสก่อนนะเผื่อบอสเกิดอะไรอย่างงี้นะครับ
คับข้างทุกวัน ลูกนกสองตัวอายุได้หนึ่งเดือน และกำลังเติบโตแข็ง
อะโวคาโดเม็กซิโก
พ่อแม่ลาจาก
เลือกภาพนะ ไม่น่าจะมีบอสเกิดนะ
ตัวเมียจะ
โอเค ถ้างั้นเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเลย
อาหาร
ก็ทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเลยนะ
คอยจะเปลี่ยนมาปกป้องลูก
ครับ เซิร์ฟนี้แล้วกัน ได้ไหม ไม่ได้
ลูกๆเกาะที่ปากท่อ
คือถ้าทุกคนมีสูตรว่าต้องเข้าเซิร์ฟไหนนะบอกผมด้วยนะครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วย เพราะผมน่ะ ขี้เกียจหาเซิร์ฟยาวนะ โอเคเอาเซิร์ฟนี้
อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
เอยโยมายัง
ขนลูกจะงอกและ
โอเคมาแล้วครับ
ทะเลทีเดียวค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน
ก่อนจะกลับมายังอาณานิคมแห่งนี้
ผมเนี่ย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อ
ดำเนินวงจรชีวิตของเพนกวินให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ให้อยู่รอด เมื่อคลื่นสูงสิ้นสุด
รอ กำลังโหลดข้อมูลโคตรตึง
คนทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสภาพอากาศ
มาแล้ว
ใกล้สุดของทวีป
เราจะไม่ย่อท้อ เราจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน
หมอกหนา
โดยที่เราจะไม่ย่อท้อ
ฤดูพายุทราย
ขออัพพลังเข้าพลังก่อน
อากาศอุ่นถูกบังคับให้ลอยขึ้นภายใต้อากาศที่เย็นจัด
แล้วก็ไปดูบอสกันเลยดีกว่า
ทุกทีและคลื่นทะเล
ถ้าบอสเกิดก็คงจะดี เฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่ lag ด้วย
สำหรับผู้ที่ไม่กลัวคลื่นทะเล นี่เป็นโอกาสที่จะได้สนุกและอวดโฉม การโต้คลื่นเป็นงานอดิเรกยอดนิยมในสังคมเรา
สรุปแล้วนะครับ บอสไม่เกิด ช่างมันนะ เราก็จะไปตีมอนธรรมดากันต่อ
ทดสอบความเร็วและความคล่องตัว
โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอตัดไปตอนที่สุ่มผลได้นะ เพราะว่าผมจะสุ่มผลแล้ว ทุกคนครับ ผมสงสัยว่า ไอ้ตรงนั้นคืออะไร ผมเลยลองกดดู
สมาธิ
แล้วมันขึ้นนับเวลาอย่างนี้คืออะไรอ่ะ คือผมอ่าช่างเถอะ ผมจะฟาร์มต่อแล้วค่อยมาดูอีกที ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ก็ขอเป็นตัวนั้นแล้วนะ
ร้องเรื่องที่ดี ที่
โอ้ เอาเดี๋ยว เชี่ย ทำไมอ่ะ
ผู้กำลังว่ายของฝูงใหม่ซึ่งกำลัง
มันตัวกูหาย
เริ่มขยายฝูงอย่างอ่อน
เขาเขาเขา
กองทัพอากาศ และดึงดูดตัวเมียได้ ตัวเมียจะ ไข่หลายพันฟอง
โอเค quest ก็จบแล้วนะ
ซ่อนอยู่ในการผสมพันธุ์
โอ้ ได้มา
ก่อนที่มันอาหาร
สองเวลนะครับ
กลับเข้าไปในคลองได้
เงินก็น่าจะพอสมเกือบจะพอ
ของพวกมัน
น่าจะพอสมผลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลกันเลย
ปลายฤดูหนาวเมืองบนเขาทวีป
ข้ามพลังก่อนนะครับ ขอข้ามไปตอนถึงเลย
โม
เอ้ยทุกคนก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนเริ่มต้นด้วย ไอตัวนั้นเกิดนะครับ เอ บอส elite เกิดนะครับ เดี๋ยวผมทำการไป ฟาร์มก่อน ตีบอส elite หรือว่าจะไม่ตี ผมไม่ตีดีกว่า เพราะผมไม่เคยทันบอส elite เลย ฉะนั้นเราจะไม่ตีนะครับ เออเราจะไปสุ่มผล เราจะไปสุ่มผล ขึ้นอะไรเนี่ย โอ้ย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ช่วงฤดูร้อนที่จะกินเวลากลางวันตลอด
ไปถึงแล้ว คือพี่กี้ผมรีตัวมานะ ว่าสุ่มผล
ฝั่งตะวันตกของอ่าวฮัดสัน
เราได้ผลอะไร ไม่มีสูงไม่มีสูงนะ
ดึงดูดให้หมีขั้วโลกที่หิวโหยและลูกของมันอีกสองตัวออกมาจากที่จำศีล
เงินของคุณไม่พออ้อไปเก็บกล่องกัน กล่องละสามนี่จะได้เท่าไหร่เชียร์
ของมัน
ดูเหมือนตังค์เราจะไม่พอนะ ขอไปเก็บกล่องก่อน ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมคลิปมันตัดจบก็รอคลิปหน้านะ